สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้มีลูกชายคนโปรดมาช่วยทำงานบ้านค่ะช่วยเช็คบ้านนะคะ ดูลูกชายคนโปรดคนนี้ทำงานนะคะ คอยตรวจสอบบ้านค่ะ
พี่โชคแสดงละครเหรอครับโชคแสดงละครเหรอครับ พี่โชคแสดงละครลงมาสิพี่โชคให้ป๊าป๊าดูนะ พี่น้องโชคพี่โชคทำละครเกิดขึ้นแล้วอันนี้คือมิสเตอร์น้ำโชค น้ำโชค Good boy Good boy Good boy น้ำโชค Checking house Good boy น้ำโชคเด็กดีของแม่ ดูแลบ้านนะลูกนะ Good boy.